อยากเป็นสั้นๆนะต้องจับไว้แบบนี้ เอากลีบที่ไม่สวยเราออกด้วย เอาเป็นประมาณนี้ สีสันสวยงามแต่ก้านมันสั้นก็เลยต้องแบบไว้ประมาณนี้แหละ ตรงนี้ไม่ค่อยสวย นี่ โอเคเรียบร้อยครับ เก็บขยะเองปึ๊บ แต่ว่าอันนี้ขยะไม่เยอะ วันนี้ ปึ๊บ อึ๊บ ว้า มาแล้ว แม่เรียบร้อยครับจุดเทียนจุดอะไรไปแล้วแหละอึ๊บ เอา เมื่อวาน ห้าลิงเขาไป กองพรชีวันแล้วมันจะมีรูปพรทุกคน น้องชายผมแสบมากกองทัพพีคถ่ายรูปแบบ นั่นแหละมาแกล้งผมทุกคน ตัวแสบนะฮะ เดี๋ยวนี้น้องเขาแกล้งผมแล้วทุกคนกองทัพพีคไม่เคยแกล้งผมเลยนะเดี๋ยวนี้น้องแกล้งผมแล้ว แหมไม่น่าสอนวิชาเลย โอเคมาเดี๋ยวเราสวดมนต์กันดีกว่าครับ พุทธังชีวิตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิสังฆังชีวิตังเมปูเชมิพุทธังวันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิคุณครูอุปัชฌาย์อาจริยคุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิพระไตรสิกขาคุณังวันทามินะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิดุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อดินนาดานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจาริยาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาดาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอิมานีปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานีปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานีปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิสีเลนะสุคติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะมุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานังกโรมิธัมมังอาราธนานังกโรมิสังฆังอาราธนานังกโรมินะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยโยโทโสโมหะจิตเตนะพุทธสมิงปาปะกโตมยาขมัทเมกตังโทสังสุปปาปังวินาสันตุโยโทโสโมหะจิตเตนะธัมมสมิงปาปะกโตมยาขมัทเมกตังโทสัง สัพพปาปังวินาสันตุโยโทโสโมหะจิตเตนะสังฆสมิงปาปะกโตมยาขมัทเมกตังโทสังสัพพปาปังวินาสันตุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปติชานิสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพยาคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาหุหติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะวิรัตถโยวิรโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโยพุทธสมานีมามะพุทธสัสวาโหมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาห้าห้ารือรือนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพราศีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานังวลังคันทังสีวลีชมหาเทระอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ สัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาภาลปตาปัจเจกานันจะยังพาลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนตุสังขารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังขีปะเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปรณโสยะถามณิโชติระโสยะถา สปีติโยวิวัญชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวันชนสีริสานุสนิจจังพุทธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอิทังเมมาตาปิตนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโรอิทังเมยตนังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยอิทังเมครุปชนังจริยนังโหตุสุขิตาโหตุครุปชนังจริยาอิทังเมสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวาอิทังเมสัพพสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาอิทังเมสัพพเวเรนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีสาธุ โอเคครับเรียบร้อยอนุโมทนาสาธุครับ มาคุยกันดีกว่า อ๋อจะบอกทุกคนว่าอนุโมทนาสาธุนะครับวันก่อนไปพาคุณแม่ทำบุญเนาะคือวันก่อนวันเกิดคุณแม่ใช่ไหมครับผมติดภารกิจช่วงเช้าช่วงบ่ายที่ต้องไปมหาลัยแล้วก็ไปกองถ่ายตอนเย็นก็เลยพาคุณก็เลยมา Happy Birthday คุณแม่ใช่ไหมครับอีกวันหนึ่งก็เลยแบบผมว่างใช่ไหมก็เลยพาคุณแม่ไปทำบุญก็ไป ถวายสังฆทานนะครับไปไหว้ที่ศาลเจ้าไป บริจาคโลงศพนะครับทำบุญตามที่ต่างๆอีกนะครับแล้วก็ ไปพาคุณแม่ไปกรวดน้ำที่ต่างๆด้วยแล้วก็ถวายไฟด้วยครับไฟใหญ่ๆที่ท้าวเวสสุวรรณนะครับวัดตรง แถวๆบางหว้านะครับ เป็นไฟใหญ่เลยนะเป็นก้านไฟใหญ่นะครับผมทำกับอาจารย์นะครับผมคนละครึ่งนะครับคนละพัน กันไป อนุโมทนาสาธุนะครับทุกๆคน นะฮะ แล้วก็วันนี้เพิ่งไปพรชีวันมาครับ เห็นว่าคนถามว่าหลังๆไม่ค่อยสวดยาวเพราะว่า เห็นหลายๆคนนะครับผมไม่ได้เหมือนทุกคนแบบชอบไปสวดสั้นๆมากกว่าเนาะจะได้เอาเร็วๆกระชับกระชับอย่างน้อยได้สวดทุกวันนะครับแต่ว่าผมอะสวดของผมเองอยู่แล้วผมจะไปสวดนอกรอบ เทปสีชมพูอีกไม่กี่เดือนครับไม่ให้แค่นี้แล้วกัน <laughs> นะครับได้ดูกันจะปิดกล้องแล้วเทปสีชมพูนะครับ แล้วก็อะไรนะ อ๋อวันนี้ถ่ายพรชีวันใช่ เมื่อวานเขารวม5ลิงผมโดนน้องแกล้ง พี่ก้าวก็มาบอกว่าทีพีค พีคแกล้งผมทุกคน เดี๋ยวเจอกันที่กองดุจอัปสรรู้เรื่องเลย ผมกลับมาได้ไหมคืออะไรฮะ อ๋อคิดถึงมาเจอกันนะครับพรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้เดี๋ยวไปอีเวนต์เนาะมีสองอีเวนต์นะครับมีของมาร์คจาคอบแล้วก็เป็นช่วงแบบแฟชั่นโชว์ นะครับของงานพรุ่งนี้ ใครว่างมาเจอกันได้นะครับผมมาเจอกันได้ นะ นะครับ เย่เย่เย่ วันนี้น้องเบกกี้นะครับผมบวงสรวงหนังแล้วดีใจกับน้องมากนะครับเบกกี้เห็นกันมาตั้งแต่แบบทานไทยเลยอะแล้วก็จบทานไทยมาอยู่ด้วยกัน นะครับผม จริงๆบทเนี้ยตอนแรกอะแบบลุ้นมากผมลุ้นแบบลุ้นทุกอาทิตย์ทุกคนลุ้นตั้งแต่เห็นบทลุ้นเบกกี้ไป cast เสร็จแล้วลุ้นว่าจะน้องได้เล่นหรือเปล่าได้เล่นแล้วลุ้นอีก <laughs> เอาใจช่วยน้องลุ้นทุกช่วงไปเวิร์กช็อปก็ลุ้น ถามน้องอยู่เรื่อยๆว่าเป็นไงบ้าง วันนี้สวดมนต์ไหมคะสวดเสร็จแล้วครับสวดเสร็จแล้วตอนนี้อยู่ในห้องพระนะครับผมสวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้น้องฝากดอกไม้มาถวายพระด้วยตอนนี้ผมก็ถวายดอกไม้ให้น้องหมดแล้วนะครับผมเบกกี้ ประมาณนั้นนะครับ
เดี๋ยวแค่งานนวราตรีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ เผื่อใครอยากทำบุญถวายนะครับผมที่วัดแขกนะครับผมนวราตรีเดี๋ยวผมจะเหมือนเป็นทำบุญจัดโต๊ะจัดอะไรเงี้ยครับถวายท่านนะครับใครสนใจร่วมบุญได้นะครับเดี๋ยวจะให้ทางแบบว่า Idol Fact ประกาศอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าเดี๋ยวจะมี รับบริจาคกันนะครับผมว่าบัญชีไหนอะไรยังไงผมเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วครับผมใครเผื่อใครอยากจะมาร่วมบุญกันนะครับผมเพื่อ ในงานนะครับผมเผื่อใครอยากร่วมบุญนะครับผม ว่าจะพาน้องๆไปไหว้พระกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าคนไหนจะว่างบ้างเริ่มชวนน้องๆแล้วรอว่าใครว่างบ้างนะครับ ประมาณนั้น วันนี้แบบโอ้เป็นหนึ่งซีนมหากาพย์ถ่ายแบบ <laughs> ถ่ายมหากาพย์ <laughs> ทั้งวัน นะครับ วุ่นวายนิดหนึ่งซีนมันซีนวุ่นวายนะครับแต่สนุกนะครับ เมื่อวานก็โอ้โหมหากาพย์เหมือนกันนะครับ หนังมหากาพย์มาก <laughs> ขอบคุณผู้ support ทุกคนนะครับผมลงรูปช้าเพราะว่า ฝากตอนที่ผมเล่นน่ะ ผมอยู่ข้างบนไงก็เลยแบบว่า ไปถ่ายเอาไว้ที่เครื่องพี่เขาไม่ผมว่าโทรศัพท์ไว้ที่ตัว แล้วก็เก็บเอาไว้เนาะแล้วก็ยังไม่ได้เอามาลงนะครับผมก็เลย เนี่ยเพิ่งได้รูปมาจากพี่เขาส่งมาให้ก็เลยเพิ่งเอามาลงกันนะครับแต่ผมเป็นคนลงช้าหน่อยจริงอย่างรูปล่าสุดที่ทุกคนเห็นโอ้ตั้งแต่วันที่ผมไปนู่นแล้วนะ ไปงานมหาลัยนะครับมันเกิดแม่ก็เพิ่งลงนะครับแต่ที่ถ่ายจากวันนั้นแล้วนะครับผมแต่ผมเป็นคนลงช้า นะครับ ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับผมเนาะ ประมาณนี้ละกันแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่นะครับในครั้งต่อๆไป ขอบคุณครับที่เราดูผลงานนะครับผมฝากติดตามด้วยกันนะครับผมทีป๊อปเจอกันได้ทุกคืนวันเสาร์แต่ว่าเสาร์นี้ไม่อยู่นะฮะเสาร์นี้ไม่ได้เจอกันนะครับ คุณชายสวัสดีครับคิมมี่ ขึ้นมาคุยไหม <laughs> ขึ้นมาคุยไหมคิมมี่ ลืมสายชาร์จ ลืมสายชาร์จอะไรไว้ที่พี่เหรอ หรือว่าที่ location ที่พี่ไม่มีสายชาร์จอยู่นะหรือว่าไว้ตรงกระเป๋าพี่ เอ๊ะ ยังไงคิมมี่ไปแล้วหายไปแล้วน้องหายไปแล้ว คิมมี่จะเล่นเป็นพรชีวานะครับใน ดวงใจเทวพรหมนะครับตอนพรชีวันแต่น่าจะได้เห็นน้องตั้งแต่ ดุจอัปสรแล้วมั้งนะครับแต่ผมอะดุจอัปสรไม่เจอคิมมี่เลยนะ <laughs> ผมมาเจอคิมมี่ที่พรชีวันเรื่องเดียวเลย เพราะเหมือน spoil ตัวละคร นะครับ เริ่มได้เห็นบทเรื่องอื่นๆแล้วก็ว้าวอยู่ งงสิคิมมี่ งงหลังไมค์ก็ได้นะ มาจากอาร์เจนตินาสวัสดีอาร์เจนตินานะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันครับทุกคนแล้วเดี๋ยวไว้คุยกันนะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับวันนี้อนุโมทนาสาธุนะครับผมทุกคนบ๊ายบายเจอกันครับ อ้าวกดผิดปิดด้วย อันนี้อ่ะปุ่มนี้โอเค